ยังอยู่ที่กระแสของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับในการไลฟ์มาราธอนนะครับทำยอดขายได้เป็นหลายร้อยล้านนะครับจนทำให้มีคนดังหลายคนเนี่ยแห่มาร่วมไลฟ์ด้วยนะครับและหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพี่กาละแมร์พัชรศรีนะครับพิธีกรชื่อดังที่เข้ามาไลฟ์ขายกับเจนนี่นะครับและปิดยอดไปเป็นหมื่นออเดอร์นะครับแต่ทว่านะครับหลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยชีวิตกลับไม่สดใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่กาละแมเนี่ยได้ออกมาไลฟ์ทาง TikTok นะครับแล้วก็ได้บอกว่าโดนยกเลิกออเดอร์นะครับเป็นหมื่นโดยเจ้าตัวเนี่ยได้ทำคลิปนะครับและบางช่วงบางตอนเนี่ยได้พูดไว้ว่าคนกดยกเลิกเยอะมากประมาณหมื่นนิดๆจ้ากราบวอนอย่าทำเลยโดยเฉพาะอันที่ส่งไปแล้วอย่ากดยกเลิกเลยค่ะแม่ขอละค่ะเพราะว่ามันสร้างความเสียหายเยอะมากสินค้าราคาที่แม่ให้ในไลฟ์ของน้องเจนนี่เนี่ยแม่ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ถ้ากดยกเลิกอีกเนี่ยมันก็คือการขาดทุนสงสารพี่แพ็คของไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนนี้เนี่ยบางคนก็ล้มป่วยนะเพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเพราะว่าต้องการส่งออเดอร์เนี่ยให้ทันและพี่กาละแมยังบอกอีกว่าเขาผลิตแล้วส่งเลยตอนนี้เนี่ยไปแพ็คของที่โรงงานเลยนะเพราะของเนี่ยออกจากลายผลิตแล้วก็แพ็คเลยขอร้องละไม่อยากได้จริงๆเนี่ยอย่ากดไม่ต้องเพิ่มตัวเลขที่ร้านแล้วเห็นด้านหลังเนี่ยเห็นแล้วมันสะใจมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราเลยทุกคนอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่พี่กาละแมเนี่ยบอกมาก็เหมือนว่าอารมณ์ที่ในช่วงที่พี่แมกำลังไลฟ์กับน้องเจนนี่นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็คือเล่าเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้านู้นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ดูตัวเลขรันข้างหลังอะออเดอร์ที่ขายได้กี่บ้านกี่บ้านอะตรงนั้นอะมันคือเหมือนว่าเป็นความสนุกแล้วในมุมของพี่แม่เขาพยายามสื่อว่าเออคนที่ดูอยู่ทางบ้านน่ะอาจจะให้เลขดันแบบถึงถึงถึงล้านถึงหมื่นถึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ช่วยกดไงแต่พอหลังออกแล้วเนี่ยเอ้าก็กดเพื่อความสนุกไงให้เลขมันรันถึงแบบเป้าหมายแล้วทุกคนก็ไปกดยกเลิกแต่คราวเนี้ยพ่อค้าแม่ขายอะที่เขาดีใจว่าเฮ้ยยอดข้างหลังมันถึงว่าอะไรพอกลับบ้านมาเอ้าตายแล้วลูกค้ากูแบบกดยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนเขาแพ็คไปแล้วไงแล้วคุณมากดยกเลิกที่หลังมันก็มีค่าตีกลับส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยคือเจ้าของอ่ะเขาก็ต้องจ่ายนะครับอะไรคือตอนนี้กระแสของเจนนี่ก็ยังมีอยู่แหละแล้วหลายคนแม่ค้าหลายคนก็เริ่มแบบตื่นกลัวกันแล้วในเรื่องนี้นะครับยังไงทางแอดเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ว่าถ้าเราไม่อยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแค่สนุกแล้วตบมือไปแล้วกันนะครับไม่ต้องไปเชียร์กดอะไรหรอกเพราะถ้ากดแล้วต้องมายกเลิกอะไรอย่างเงี้ยความเสียหายมันก็จะเกิดกับทางด้านแม่ค้ามากกว่าครับมากันต่อที่หนึ่งข่าวนะครับล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับได้โพสต์ประกาศดราม่าเจ้าของแบรนด์ดังนะครับที่บอกว่าถูกยกเลิกสินค้า เจ็ดพัน ออเดอร์เนี่ยโดยแจ้งโอนเงินคืนให้นะครับพร้อมทั้งเตือนเจ้าของแบรนด์คนอื่นด้วยว่าให้วางแผนดีๆเพราะทุกอย่างเนี่ยมีความเสี่ยง สำหรับแบรนด์ที่โดนยกเลิกออเดอร์ เจ็ดพัน บ้าน แล้วก็เป็นข่าวหนูโอนเงินคืนให้ สามแสนห้าหมื่น นะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยวางแผนดีๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยง ต่อให้คุณเนี่ยไปจ่ายค่ายิง ad แพงกว่าเจนนี่เนี่ยก็ยังมีการยกเลิกอยู่ดี หนูชิวๆมาก มีอะไรก็คุยกันได้หมด และน้องเจนนี่นะครับก็ยังได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าหนูพูดชัดเจนแล้วตั้งแต่วันแรกที่หนูรับปักตะกร้าเปิดการมองเห็นใน rate ของหนูเนี่ยคือ หนึ่งพัน บ้าน ห้าหมื่น บาท การที่แบรนด์จะไปต่อได้นั้นเนี่ยต้องแบกรับความเสี่ยงให้ได้ สุดท้ายถ้ามันไม่เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดเนี่ยคุณก็ช่วย save เจนนี่ด้วย เพราะงานตรงนี้เนี่ยหนูทำด้วยใจหนูบริการ และดูแลทุกคนอย่างเต็มที่ และเจนนี่นะครับก็ยังได้บอกอีกว่าและหากแบรนด์ไหนเนี่ยโดนยกเลิกเพราะส่งสินค้าไม่ทัน ก็ช่วยแจ้งให้ชัดเจนด้วย เพราะว่าเจนนี่เนี่ยไม่อยากมีประเด็นดราม่าพวกนี้เกิดขึ้น เพราะเจนนี่อยากให้เทศกาลนี้อยู่ยาวๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจนนี่เนี่ยใช้แรงกับร่างกายเนี่ยเยอะมาก ไม่อยากมาเสียใจกับเรื่องแบบนี้ โอ้โห งานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกระแสดังในตอนนี้นะครับที่ เอ่อเจ้าของนะครับแบรนด์ต่างๆเนี่ยโดนยกเลิกออเดอร์นะครับ จริงๆเนี่ย แอบมองว่ามันมันไม่ใช่ความผิดของเจนนี่หรอกครับ มันเป็นมันเป็นเรื่องของคนซื้ออะที่ซื้อแล้วก็ยกเลิกไม่จ่ายตังค์อะเพราะว่าเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่เป็นปกติก่อนหน้านี้มานานแล้วนะครับ ที่แบบกดแล้วก็ไม่จ่ายตังค์พ่อค้าแม่ค้าก็ต้องทวงจุงทวงจิก มันเป็นเยอะมากครับ มันไม่ใช่เป็นเพราะเจนนี่หรอกนะครับ การที่ไปไลฟ์กับเจนนี่เนี่ยมันก็เหมือนว่า เอ่อไลฟ์ของเจนนี่เนี่ยมันเปิดการมองเห็นที่เยอะมาก มันมันมันมากกว่าที่คุณไปไลฟ์เองอะครับ เพราะในช่วงนั้นเนี่ยหลายคนก็จะเห็นสินค้าคุณเยอะ แฟนคลับเจนนี่ก็จะมาแฟนคลับคุณมา แล้วโอกาสการขายของคุณเนี่ยมันเยอะมาก แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีพวกที่กดเล่นเยอะไง กดอยากให้ยอดมันเต็มแล้วก็ปังๆ แล้วคนไลฟ์ก็สนุกสนานเฮกันเป็นไวรัลเขาก็แบบเออกดซื้อแบบให้มีแรงเชียร์ให้ยอดมันถึงอะพอหลังจากออกมาจากไลฟ์ก็กดยกเลิกกันสนั่นเลยจ้า เอาเป็นว่างานนี้นะครับแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของแบรนด์ต่างๆด้วยแล้วกัน เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่หลบเลี่ยงไม่ได้อะมันต้องเจออะเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดเผื่อไว้เลยอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ